สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Joker Brothers Tattoo Supply Channel นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ จะมา อธิบายนะครับ ข้อสงสัยนะครับ แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานต่างๆนะครับ ของ หม้อแปลงหรือว่าเข็มนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เกี่ยวกับเข็มนะครับ เข็ม นะครับ เข็มสักในท้องตลาดตอนนี้มี หลายรุ่นมากๆนะครับ หลายรุ่นมากๆ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยมันก็แตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพนะครับ วันนี้จะไม่พูดถึงเรื่องคุณภาพของเข็มนะครับ จะมาพูดถึง เนี่ยนะครับ ความแข็งความอ่อนแล้วก็เกี่ยวกับการใช้งานนะครับ เพราะว่าอันนี้คือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่สอบถามผมเข้ามานะครับ คือเข็มแต่ละยี่ห้อนี่นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับ เข็มแต่ละยี่ห้อนะครับ ที่มีขายในท้องตลาดทุกวันนี้นะครับ ความนิ่มนี่นะครับ ความนิ่มความแข็งนี่นะครับ ความนิ่มความแข็ง มันแตกต่างกันนะครับ มันแตกต่างกัน ซึ่ง ก็จะทำให้การใช้ไฟ ของหม้อแปลงเนี่ยแตกต่างกันไปด้วยนะครับ รวมถึง หม้อแปลงด้วยนะครับ ตัวหม้อแปลงก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่ได้สามารถจะเอามาอธิบายให้ฟังหมดนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ คือ เหมือนเครื่องตัวนี้นะครับ แล้วก็ เหมือนเข็มเราใช้เข็มเนี่ยนะครับ หม้อแปลง EZ นี่นะครับ ใช้ไฟ 6.5 นะครับ นี่นะครับ เราใช้ไฟ 6.5 ใช้ไฟสักได้ 6.5 ปกตินะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเข็มนะครับ เปลี่ยนเข็ม ใส่เข็ม EZ นะครับ เข็ม EZ เข็ม EZ นี่ เรา สามารถใช้ไฟน้อยๆน้อยๆก็ได้นะครับ เพราะว่ายางมันนิ่มนะครับยาง ตัวยางของเข็มเนี่ยมันนิ่มนะครับ นี่นะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดเราใส่เข็มที่มัน ยางมันแข็งนะครับตัวนี้น่าจะ ยางแข็งที่สุดแล้วในร้าน นี่นะครับยางมันแข็ง ผมเร่งไฟขึ้นนะครับเร่งไฟขึ้น แล้วก็เปิดเนี่ยนะครับเครื่องมันก็ทำงานไม่ได้นะครับ ซึ่ง บางท่านอาจจะ ไม่เข้าใจหรือเป็นมือใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะคิดว่าเอ้ยเครื่องมันมีปัญหาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หม้อแปลงนะครับตัวหม้อแปลงไม่ว่าจะตัวหม้อแปลง สายนะครับ สายที่เราใช้งาน แล้วก็ฟุตสวิตช์ก็มีส่วนทั้งนั้นนะครับมีส่วนทั้งหมด นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเข็มมันแข็งๆนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ถ้าเข็มแข็งๆนี่หนึ่งเลย นะครับ เราต้องใช้หม้อแปลงที่มันมีแรงดันไฟสูง สูงนิดนึงนะครับ หรือ เราต้องใช้หม้อแปลงที่มันมีสตาร์ทอัพนะครับนี่ดูเปิดไฟ 7.9 นะครับ มันก็ยังทำงานไม่ได้ นะครับ มันทำงานไม่ได้มันก็ลำบากนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหม้อแปลงนะครับเปลี่ยนหม้อแปลงนะครับ เปลี่ยนหม้อแปลงให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นเอลีน่านะครับหม้อแปลงเอลีน่านะครับเดี๋ยวผมลองเอลีน่าให้ดูนะครับ เอลีน่านี่ผมเปิดไฟประมาณ เท่าไหร่ดี นี่เอลีน่านี่เปิดไฟ นี่ผมเปิดไฟ 5.6 นะครับ 5.6 นี่นะครับ เปิดไฟ 5.6 ติดนะครับเมื่อกี้ EZ เปิดไฟ 7 8 ไม่ติดนะครับ นี่นะครับ มันแตกต่างกันแบบนี้นะครับมันแตกต่างกันแบบนี้ ไม่ได้ว่าของ EZ ไม่ดีนะครับคือผมมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า แต่ละเครื่องเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันนะครับ หม้อแปลงแต่ละรุ่นไม่ใช่เปิดไฟ 5 มันจะจ่ายไฟออกมาเท่ากันมันไม่ได้เท่ากันนะครับ นี่นะครับ นี่ เปิดไฟ 5.5 เอง ตัวนี้เข็มแบบแข็งๆนะครับ เข็มแบบแข็งๆ ถ้าเข็มแบบนิ่มๆนะครับ เข็มแบบนิ่มๆเรา มันก็ใช้ไฟน้อยๆได้นะครับ เข็มแบบนิ่มๆ เนี่ยนะครับ เปิดไฟ 3.3 มันก็ติดแล้วครับ เข็มนิ่ม <coughs> หม้อแปลงเอดีน่านี่จ่ายไฟดีครับ เปิดไฟ 3 นี่ 2.9 ก็ยังติดนะครับ นี่นะครับ มันแตกต่างกันแบบนี้นะครับ แบบนี้แตกต่างกันแบบนี้ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราใช้แบบแข็งๆเนี่ย เดี๋ยวผมลองของ Elite นะครับ ลองของ Elite นี่ ลองของ Elite มันก็จะไม่ติดนะครับ มันก็จะไม่ติด ต้องเร่งไฟ นี่นะครับ เร่งไฟขึ้นมา 5.2 มันก็จะติดแล้วทีนี้ ซึ่งเข็มแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีความแข็งอ่อนต่างกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ถ้าเข็มแข็งๆเนี่ยเราก็ต้องใช้ไฟเยอะนะครับ ใช้ไฟเยอะ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็ปรับ เราปรับให้มัน ให้เข็มมันโผล่ออกน้อยๆก่อนนะครับ ถ้าเราอยากใช้ไฟต่ำนะครับ ถ้าเราไม่มีหม้อแปลงที่มีระบบสตาร์ทอัพนะครับ เราก็ปรับให้มันเข็มโผล่น้อยๆนะครับ เข็มโผล่น้อยๆเราก็ลดไฟได้ เข็มโผล่น้อยๆเราก็ลดไฟลงได้นะครับ นี่ เราก็ลดไฟลงได้นะครับ นี่ ลดไฟลงนะครับ แล้วเราก็ค่อยปรับเข็มนะครับ นี่การใช้งานคือแบบนี้นะครับ เราค่อยปรับเข็มให้มันความยาวตามที่เราต้องการนะครับ นี่นะครับ ข้อสำคัญเลยครับคือ หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงนี่มีส่วนสำคัญในเครื่องทำงานนะครับเครื่อง ที่ช่วยให้เครื่องเราทำงาน ตามที่เราต้องการนะครับเราต้องเลือกใช้ให้มัน ถูกต้องแล้วเราก็ต้องใช้เข้าใจเครื่องมือที่เราใช้ด้วยนะครับตัวเข็มเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเข็ม แต่ละรุ่นนะครับ ที่มีความแข็งความอ่อนแตกต่างกันเราต้องเข้าใจนะครับเราต้องเข้าใจตัวเข็มด้วย นี่นะครับ ถ้าหม้อแปลงเราจ่ายไฟดีเนี่ยนะครับเราก็ใช้ ไฟน้อยๆได้นะครับใช้ไฟน้อยๆได้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองตัวนี้ให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งลองแมสนะครับ แมสตัวนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยนะครับนี่ก็เปิดไฟ3โวลต์นะครับเปิดไฟ3โวลต์นะครับ เปิดไฟ3โวลต์ เนี่ยนะครับเปิดไฟ3โวลต์ก็จะ เครื่องก็จะทำงานได้นะครับไฟน้อยๆนะครับ สำหรับเข็มรุ่นนี้นะครับเข็มรุ่นนี้ ถ้าเป็น EZ กล่องขาวนะครับ ก็ยางมันนิ่มนะครับมันทำงานได้หมดนะครับแต่มันค่อนข้างจะเสียงดังผมว่า นี่นะครับ EZ กล่องขาวนะครับ ถ้าลองยางแข็งๆดูนะครับยางแข็งๆนะครับ นี่ถ้ายางแข็งก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้ายางมันแข็ง ถ้าเราต้องการใช้เข็มที่มัน ยางมันแข็งเนี่ยนะครับ เราต้องใช้หนึ่งเลยต้องใช้หม้อแปลงที่มีสตาร์ทอัพนะครับ แล้วก็เรา ต้องปรับเข็มให้มันสั้นก่อนนะครับถ้าไม่มีสตาร์ทอัพนะครับเราก็ต้องปรับเข็มให้มัน สั้นๆก่อน ถ้าปรับเข็มสั้นๆก่อนเครื่องก็จะเบาไฟได้นะครับเบาไฟลงก่อนที่เราจะ ทำงานนะครับ นี่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็หวังว่า วิดีโอของเรานะครับจะเป็นประโยชน์ กับ เพื่อนๆพี่ๆช่างสัก ทั้งมือใหม่และมือเก่าทุกคนนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณมากครับ